หญิงสาวบ้านนอกผู้ใจบริสุทธิ์ ช่วยชายหนุ่มตาบอดที่ถูกคนทั้งเมืองเหยียบย่ำ โดยไม่รู้ว่าเขาคือซีอีโอพันล้าน แต่เมื่อความลับทั้งหมดถูกเปิดเผย ความรักที่เธอให้เขาจะกลายเป็นบาดแผล หรือปาฏิหาริย์ที่เปลี่ยนชีวิตทั้งสองตลอดกาล หัวใจแหลกสลายส่องแสงแวววาว เมื่อหัวใจมองเห็นได้ชัด แม้ในความมืดก็ไม่มีใครซ่อนความรักได้ เปลวไฟอย่ากระพริบตา เพราะตอนจบของเรื่องนี้จะทำให้คุณไม่อาจลืมชื่อมะลิและธันวาได้เลย ฝนตกพรำๆในเช้าวันหนึ่งของฤดูหนาว กลิ่นดินเปียกโชยปะปนกับกลิ่นหญ้าใหม่ที่เพิ่งถูกลมพัดไหว หญิงสาวจากชนบทชื่อมะลิ เดินถือถังน้ำผ่านทางลูกรัง เสียงรองเท้าแตะกระทบพื้นดังกึกๆในความเงียบของหมู่บ้านเล็กๆ ข้างทางนั้นเธอเห็นรถหรูสีดำจอดนิ่ง กระจกแตกและมีชายคนหนึ่งนั่งพิงอยู่กับประตูรถ ใบหน้าเต็มไปด้วยเลือดซึม และแว่นกันแดดตกอยู่ข้างเท้ามะลิรีบวางถังน้ำแล้ววิ่งเข้าไปหา คุณ เป็นอะไรไหมคะ เธอถามด้วยเสียงสั่น ชายหนุ่มคนนั้นเงยหน้าขึ้นช้าๆ แววตาของเขาไม่มองตรงจุดใดเลย มีเพียงความว่างเปล่าที่สะท้อนแสงแดดยามสาย ฉันมองไม่เห็น ช่วยฉันหน่อยได้ไหม เขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่ว หัวใจของมะลิเต้นแรง เธอจับมือเขาไว้แน่นความอุ่นจากมือชายแปลกหน้าทำให้เธอใจสั่น เธอพาเขาเข้าไปพักในบ้านไม้หลังเล็กที่อยู่ไม่ไกล ภายในบ้านมีกลิ่นไม้เก่า และเสียงไก่ขันจากหลังสวน เธอค่อยๆเช็ดแผลบนใบหน้าให้เขาอย่างเบามือ ทุกสัมผัสเต็มไปด้วยความระมัดระวังและความห่วงใย ขอบคุณ ฉันชื่อธันวา เสียงทุ้มต่ำของเขาทำให้เธอเผลอกลืนน้ำลาย ฉันมะลิค่ะอยู่แถวนี้เอง หลายวันผ่านไปธันวาเริ่มยิ้มได้อีกครั้ง เขาไม่เคยบอกว่าเป็นใคร แต่จากน้ำเสียงการพูดและการวางตัว มะลิรู้ได้ทันทีว่าเขาไม่ใช่คนธรรมดา ทุกเช้าเธอจะพาเขาเดินออกไปนั่งริมทุ่ง ฟังเสียงลมพัดและกลิ่นข้าวใหม่ในอากาศ บางครั้งเขาจะยื่นมือออกไป แล้วเธอก็จับมือเขาไว้แน่นเหมือนกลัวจะหายไป แต่ในค่ำคืนหนึ่งเสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้น มะลิได้ยินเสียงผู้หญิงปลายสายพูดอย่างเยาะเย้ย คุณคิดว่าหนีมาซ่อนในหมู่บ้านแบบนั้น จะช่วยอะไรได้เหรอคะคุณธันวาซีอีโอใหญ่ที่ถูกบอร์ดขับไล่ หัวใจของมะลิแทบหยุดเต้น อิวเขาคือคนที่เธอช่วยไว้หรือ ชายหนุ่มผู้ตาบอดตรงหน้าเธอคือเศรษฐีที่เคยเป็นข่าวดัง เธอเดินถอยหลังไปเงียบๆ แต่เสียงของธันวาดังขึ้น มะลิ เธอได้ยินใช่ไหม เธอไม่ตอบมีเพียงเสียงลมหายใจที่สั่นเทา ใช่ ฉันเคยเป็นซีอีโอ แต่ตอนนี้ฉันไม่มีอะไรเลยนอกจากเธอ มะลิหันกลับมามอง แสงจากตะเกียงส่องให้เห็นรอยยิ้มอ่อนโยนของเขา รอยยิ้มที่แม้มองไม่เห็นก็อบอุ่นจนหัวใจสั่น เขาค่อยๆเอื้อมมือออกมา เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้ฉันอยากมองเห็นอีกครั้ง หัวใจของเธอเต้นแรงเกินควบคุม แต่มะลิยังไม่รู้เลยว่าชีวิตของทั้งคู่กำลังจะเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจคาดคิด แสงตะเกียงสั่นไหวตามแรงลมที่ลอดเข้ามาทางช่องไม้ มะลิยืนนิ่งอยู่นานดวงตาของเธอสั่นระริกด้วยความสับสน หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุอกออกมา เธอไม่รู้ว่าควรดีใจที่ได้ช่วยคนสำคัญ หรือกลัวว่าชายตรงหน้าจะหายไปจากชีวิตเธอตลอดกาลธันวายังคงนั่งเงียบมือของเขากำแน่นอยู่บนตัก ราวกับกำลังต่อสู้กับความจริงอันเจ็บปวดในใจ ฉันสูญเสียทุกอย่างเพราะความเชื่อใจผิดคนเขากล่าวเสียงต่ำ พวกเขาแย่งบริษัทของฉันไปและ แฟนของฉันก็ทรยศ คำพูดนั้นเหมือนมีดที่บาดลึกในใจมะลิ เธอมองชายหนุ่มตาบอดที่ครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่บนยอดสูงของโลกธุรกิจ แต่ตอนนี้กลับเหลือเพียงร่างที่ต้องพึ่งพาคนอื่นเพื่อเดิน เธออยากพูดปลอบอยากบอกว่าโลกยังไม่สิ้นแสง แต่เสียงในลำคอของเธอกลับแผ่วเบา คุณไม่ต้องพูดอะไร ธันวาเอ่ยเบาๆราวกับอ่านใจเธอออก แค่เธออยู่ตรงนี้ ฉันก็พอใจแล้ว เธอหลบตาใบหน้าเริ่มร้อน เสียงหัวใจของเธอดังชัดเจนท่ามกลางความเงียบของค่ำคืน นอกบ้านมีเสียงจิ้งหรีดร้องระงม ลมหนาวพัดกลิ่นดอกมะลิจากสวนหลังบ้านลอยเข้ามาแตะปลายจมูก วันต่อมาธันวาเริ่มฝึกเดินโดยไม่ใช้ไม้เท้า มะลิคอยอยู่ข้างๆทุกก้าว เธอจับมือเขาพาเดินผ่านคันนาผ่านกลิ่นดิน และเสียงลมที่ขับกล่อม รู้ไหมเธอกล่าวยิ้มยิ้ม ที่นี่ตอนเช้ามันสวยมากฟ้าสีทองเต็มไปหมด เล่าให้ฉันฟังได้ไหมเขาถาม เธอจึงหลับตาแล้วพรรณนาภาพออกมาเป็นถ้อยคำ ทุ่งข้าวที่สะท้อนแสงอาทิตย์ เมฆสีชมพูอ่อนที่ลอยเคลื่อนช้าๆเหนือยอดไม้ และเสียงนกกระจิบที่ร้องเรียกกันจากต้นไทรใหญ่ ธันวายืนฟังทุกถ้อยคำราวกับภาพเหล่านั้นปรากฏตรงหน้า รอยยิ้มของเขาอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยแววเศร้า ฉันเคยมองเห็น แต่ไม่เคยเห็นโลกแบบที่เธอเล่าเขากระซิบ อาจเพราะตอนนั้นฉันมองทุกอย่างผ่านความเย่อหยิ่งของตัวเอง มะลิหัวเราะเบาๆ บางทีพระเจ้าคงอยากให้คุณได้มองด้วยหัวใจบ้าง เขาหันมาทางเสียงของเธอ มือของเขาเอื้อมไปแตะปลายผมของเธอที่ปลิวตามลม สัมผัสนั้นทำให้ทั้งคู่เงียบงัน หัวใจของมะลิเต้นไม่เป็นจังหวะ แต่เธอกลับถอยออกมาเบาๆ อย่าทำแบบนี้เลยค่ะคุณธันวา ทำไมละมะลิเสียงของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เพราะฉันเป็นแค่คนบ้านนอก คุณไม่ควรต้องลดตัวมาสนใจคนแบบฉัน ธันวาหัวเราะเบาๆ แต่แฝงด้วยความเจ็บปวด คนที่มองไม่เห็นอย่างฉันไม่สนใจฐานะ หรือรูปลักษณ์หรอกมะลิ ฉันเห็นเธอ ด้วยหัวใจของฉันจริงๆ น้ำเสียงของเขาทำให้มะลิน้ำตาคลอ เธอหันหน้าหนีกลัวจะเผลอร้องไห้ ไม่รู้ว่าความรู้สึกนี้คืออะไร แต่หัวใจเธอเริ่มสั่นไหวอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน หลายสัปดาห์ผ่านไป ข่าวการหายตัวของซีอีโอหนุ่มชื่อธันวาเริ่มแพร่ไปทั่ว นักข่าวและเจ้าหน้าที่เริ่มเข้ามาในพื้นที่ มะลิรู้ดีว่าวันนั้นต้องมาถึงแต่ไม่คิดว่าจะเร็วขนาดนี้ ค่ำวันหนึ่งรถหรูคันใหญ่ แล่นเข้ามาจอดหน้าบ้านไม้ ชายในสูทดำก้าวลงจากรถ คุณธันวา เราตามหาคุณทั่วประเทศครับ เสียงนั้นดังจนมะลิสะดุ้ง ธันวาหันหน้าไปทางต้นเสียง แววตาที่มองไม่เห็นกลับเต็มไปด้วยความสงบ ฉันไม่อยากกลับไปที่นั่นอีกแล้ว แต่บริษัทกำลังวุ่นวายครับท่านพ่อของคุณต้องการพบคุณด่วน คำว่าท่านพ่อทำให้มะลิสะอึก เขาไม่ใช่แค่ซีอีโอธรรมดา แต่เป็นทายาทของตระกูลมหาเศรษฐี ที่มีอิทธิพลมหาศาล เธอรู้ดีว่าโลกของเขาไม่เหมือนโลกของเธอเลย ธันวาหันไปทางมะลิ ฉันต้องกลับไปจัดการบางอย่าง แต่ฉันสัญญาจะกลับมาหาเธอ มะลิพยักหน้าแม้หัวใจจะปวดร้าว ฉันจะรอค่าเธอตอบเสียงเบา หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านกลับมาสงบอีกครั้ง แต่หัวใจของมะลิกลับว่างเปล่า เธอยังคงตื่นแต่เช้ารดน้ำต้นไม้ และมองไปยังถนนสายเดิม ทุกวันเธอภาวนาให้ได้ยินเสียงรถคันนั้นอีกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่งรถหรูสีดำแล่นมาจอดหน้าบ้าน ชายหนุ่มในสูทสีเทาออกมาพร้อมไม้เท้า แต่ครั้งนี้แววตาของเขาเปล่งประกาย เขาไม่ใช่คนตาบอดอีกต่อไป มะลิเสียงของเขาสั่น เธอเบิกตากว้างน้ำตาเอ่อขึ้นทันที คุณ มองเห็นแล้วเหรอค่ะ ธันวายิ้ม ใช่หมอบอกว่าฉันโชคดีมาก แต่ฉันว่ามันไม่ใช่แค่โชค เขาเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว มันคือเพราะคำภาวนาของเธอ มะลิไม่กล้าสบตาเธอก้มหน้า เพราะยังคิดว่าตัวเองไม่คู่ควร แต่ทันใดนั้นธันวาคว้ามือเธอไว้แน่น ฉันกลับมาทวงสัญญา สัญญาอะไรค่ะ เธอถามเสียงสั่น สัญญาว่าฉันจะกลับมาหาเธอ และไม่ปล่อยมือเธออีก เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังกลบทุกสิ่ง ท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีทองส้มอาบแสงทั่วทุ่งนา ลมพัดเบาๆกลิ่นดอกมะลิหอมอบอวลไปทั่ว เขาค่อยๆย่อตัวลงตรงหน้าเธอ ในมือของเขามีแหวนเงินเรียบๆวางอยู่ ฉันเคยมีทุกอย่างแต่ไม่มีความสุขเลย จนวันที่เธอจับมือฉันครั้งแรก ฉันถึงได้รู้ว่าความอบอุ่นจริงๆมันเป็นอย่างไร เขาเงยหน้ามองเธอ แต่งงานกับฉันได้ไหมมะลิ เธอยืนนิ่งน้ำตาไหลพราก หัวใจของเธอเต็มไปด้วยความรักความกลัว และความดีใจที่ล้นจนแทบหายใจไม่ทัน คุณธันวา ฉันไม่คู่ควรกับคุณหรอกค่ะ อย่าพูดแบบนั้นเขาตอบทันที เพราะตั้งแต่วันนั้นฉันก็รู้แล้วว่า เธอคือคนที่มองเห็นหัวใจของฉันมากที่สุด เขาใส่แหวนให้เธอด้วยมือที่สั่น ขณะนั้นเสียงระฆังจากวัดดังมาแผ่วๆตามสายลม เหมือนสวรรค์กำลังร่วมยินดี แต่เมื่อเธอกำลังจะตอบรับ เสียงโทรศัพท์ของเขาดังขึ้นอีกครั้ง ชื่อบนหน้าจอคือคุณพ่อ ใบหน้าของธันวาเปลี่ยนสีทันที เขากดรับสายอย่างลังเล เสียงเข้มจากปลายสายดังลอดออกมา ถ้าแกแต่งกับผู้หญิงชาวบ้านคนนั้นฉันจะตัดแกออกจากตระกูลทันที ความเงียบปกคลุมไปทั่ว มะลิยืนนิ่งหัวใจร่วงลงสู่พื้น ธันวากำโทรศัพท์แน่นจนเส้นเลือดขึ้น พ่อครับ ผมเลือกเธอแล้ว เขาพูดเสียงหนักแน่น ผมไม่ต้องการอำนาจไม่ต้องการเงิน ผมต้องการแค่ผู้หญิงคนนี้เท่านั้น มะลิพยายามกลั้นน้ำตา อย่าทำเพื่อฉันเลยค่ะคุณมีครอบครัวมีอนาคตที่ใหญ่กว่า ไม่มะลิ เขาก้าวเข้ามากอดเธอแน่น ฉันเคยมีทุกสิ่งแต่ไม่มีความสุขเลย ตอนนี้ฉันยอมเสียทุกอย่างเพื่อจะไม่เสียเธออีก ร่างของเธอสั่นสะท้านในอ้อมแขนนั้น เสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบาอยู่ข้างหู ฉันรักเธอมะลิ เธอไม่ตอบแต่กอดเขากลับแน่น น้ำตาไหลรินขณะเสียงหัวใจทั้งคู่เต้นพร้อมกัน หลายวันต่อมาข่าวใหญ่ปรากฏบนหน้าหนังสือพิมพ์ อดีตซีอีโอชื่อดังธันวาออกแถลงลาออกจากตระกูล และบริษัทเพื่อแต่งงานกับหญิงสาวจากชนบท ภาพของทั้งคู่ยืนจับมือกันอยู่หน้าทุ่งนากลายเป็นข่าวที่แพร่ไปทั่วประเทศ แต่สำหรับมะลิสิ่งเหล่านั้นไม่สำคัญเลย สิ่งเดียวที่สำคัญคือแววตาของเขาที่มองเธอด้วยความรักแท้จริง บ้านไม้หลังเก่าถูกปรับปรุงใหม่ แต่กลิ่นไม้เดิมและเสียงลมยามเย็นยังเหมือนวันแรกที่ทั้งคู่พบกัน ทุกเย็นมะลิจะยืนรดน้ำต้นมะลิหลังบ้าน และทุกครั้งธันวาจะเดินออกมาจับมือเธอไว้ รู้ไหมเขากระซิบ ฉันเคยคิดว่าโลกนี้มืดสนิท แต่เมื่อมีเธอทุกอย่างก็สว่างขึ้นอีกครั้งมะลิยิ้มบางๆแล้วตอบบางครั้งความสว่างก็ไม่ต้องใช้ตาเห็นหรอกแค่หัวใจรู้สึกได้ก็พอ แต่ความสุขของทั้งคู่ยังไม่จบเพียงเท่านั้น ในวันหนึ่งเมื่อพวกเขาเริ่มสร้างครอบครัวใหม่ ชายคนหนึ่งจากเมืองใหญ่กลับมาปรากฏตัวอีกครั้ง พร้อมเอกสารบางอย่างในมือที่อาจเปลี่ยนทุกอย่าง คุณธันวาเขาเอ่ยเสียงเรียบ เรื่องที่คุณไม่รู้เกี่ยวกับอุบัติเหตุนั้น มันไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ มะลิหันมามองสามีด้วยความตกใจ แววตาของธันวาเริ่มแข็งขึ้นอีกครั้ง หมายความว่าอย่างไร ชายคนนั้นยื่นเอกสารให้ มีคนจงใจให้รถคุณเสียหลักในวันนั้น และคนคนนั้นคือ เสียงลมพัดแรงจนดอกมะลิร่วงหล่นกระจายเต็มพื้น เธอกับเขาหันมามองหน้ากัน หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงอีกครั้งและนี่คือจุดเริ่มต้นของความจริงครั้งใหม่ ที่กำลังจะเปลี่ยนชะตาของพวกเขาไปตลอดกาล ธันวารับเอกสารจากมือชายแปลกหน้าด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย สายตาเขามุ่งมั่นและเยือกเย็นราวกับกลับไปเป็นซีอีโอคนเดิมอีกครั้ง มะลิยืนอยู่ข้างๆพยายามจับมือเขาไว้แน่น กลัวว่าเขาจะถูกพาเข้าสู่วังวนแห่งอดีตอีกครั้ง เปิดอ่านสิครับแล้วคุณจะรู้ว่าใครอยู่เบื้องหลังทั้งหมด น้ำเสียงของชายคนนั้นเต็มไปด้วยความมั่นใจ ธันวาเปิดเอกสารช้าๆเสียงกระดาษแผ่วเบาแต่กลับหนักหน่วงในหัวใจ แค่ชื่อแรกที่เขาเห็น สายตาเขาแข็งค้างไปทันที ริมฝีปากของเขาเม้มแน่น เป็นไปไม่ได้เขาพึมพำมะลิขยับเข้ามาใกล้ใครค่ะ เขาเงยหน้าขึ้นช้าๆพี่ชายของฉันเอง เธออ้าปากค้าง คุณหมายถึง คนที่บริหารบริษัทแทนคุณตอนนี้น่ะเหรอธันวาพยักหน้าน้ำเสียงขมขื่น ใช่ธันวัฒน์เขาคือคนที่ฉันไว้ใจที่สุด เขาอยู่ข้างฉันทุกช่วงเวลาที่ฉันล้มเหลว แต่ที่แท้เขาเป็นคนทำให้ฉันสูญเสียทุกอย่าง เอกสารในมือนั้นคือหลักฐานการโอนเงิน และข้อความสั่งงานที่ยืนยันว่ารถที่เขาขับในวันเกิดเหตุนั้นถูกปรับแต่งระบบเบรกให้ขัดข้อง ทุกอย่างวางแผนอย่างละเอียดเพื่อให้เขาตายและบริษัทตกอยู่ในมือของพี่ชายมะลิยกมือปิดปากน้ำตาเอ่อขึ้นโดยไม่รู้ตัว คุณธันวา แล้วคุณจะทำยังไงต่อไป เขามองออกไปนอกหน้าต่างทุ่งนาสีเขียวทอดยาวสุดสายตา ฉันต้องกลับไปเขาพูดเสียงหนักแน่น ไม่ใช่เพื่อแก้แค้น แต่เพื่อเอาความจริงคืน เธอส่ายหน้า แต่มันอันตรายนะคะเขาไม่ใช่คนที่คุณจะเผชิญได้ง่ายๆ ฉันรู้เขาหันกลับมามองเธอดวงตาคมเต็มไปด้วยความแน่วแน่ แต่ครั้งนี้ฉันจะไม่หนีอีกแล้วเพราะตอนนี้ ฉันมีเหตุผลที่จะสู้ เขายื่นมือมาจับแก้มของเธอเบาๆ เหตุผลนั้นก็คือเธอมะลิ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ทัน เธออยากห้ามแต่ก็รู้ว่าไม่มีสิทธิ์หยุดคนที่ต้องเผชิญชะตากรรมของตนเอง สุดท้ายเธอได้แต่พยักหน้าเบาๆ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะไปกับคุณ ธันวาอึ่ง ไม่มันไม่ปลอดภัย ฉันไม่สนค่าเธอตอบเด็ดขาด วันที่คุณล้มฉันอยู่กับคุณวันที่คุณจะลุกฉันก็ต้องอยู่กับคุณเหมือนกัน เขามองหน้าเธอนิ่งแล้วค่อยๆยิ้มออกมา รอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และความศรัทธาในหัวใจ คืนต่อมาทั้งคู่เดินทางเข้าสู่กรุงเทพ เมืองที่เต็มไปด้วยแสงไฟและความทรงจำเจ็บปวดของธันวา เสียงรถเสียงผู้คนและกลิ่นควันลอยอวนในอากาศ มันต่างจากกลิ่นดินชื้นในหมู่บ้านที่เธอคุ้นเคย มะลิยืนมองตึกสูงอย่างตื่นตะลึง นี่เหรอค่ะ โลกของคุณ ใช่เขาตอบแต่ตอนนี้มันไม่ใช่ของฉันอีกต่อไป พวกเขาเช่าห้องพักเล็กๆในย่านเงียบ ในคืนนั้นธันวานั่งมองเอกสารทั้งหมดซ้ำไปซ้ำมา แผนการในหัวเขาเริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เขาจะไม่ใช้กำลังไม่ใช้เงิน แต่จะใช้ความจริงที่เขามีสู้กลับด้วยเกียรติและศักดิ์ศรีมะลิคอยอยู่ข้างๆคอยชงกาแฟคอยดูแลไม่ห่าง ในบางคืนเมื่อเขาหลับเธอจะมองใบหน้าของเขาอย่างเงียบๆ ใบหน้าที่เต็มไปด้วยบาดแผลแห่งอดีต แต่ก็มีรอยยิ้มที่เธอรักหมดหัวใจ รุ่งเช้าธันวาสวมสูทสีดำเรียบ ผูกเนกไทด้วยมือที่มั่นคง มะลิยื่นมือช่วยจัดปกเสื้อให้ คุณพร้อมไหมคะ พร้อมที่สุดในชีวิตเขาตอบ ทั้งคู่มุ่งหน้าไปยังสำนักงานใหญ่ของบริษัท ประตูแก้วขนาดใหญ่เปิดออกเสียงรองเท้าหนังของเขากระทบพื้นหินอ่อนดังชัด พนักงานทุกคนหยุดมอง บางคนอ้าปากค้างเพราะคิดว่าเขาตายไปแล้ว คุณธันวา เสียงหนึ่งเอ่ยขึ้น ชายหนุ่มในสูทหรูเดินออกมาจากลิฟต์ดวงตาแฝงแววตกใจ แต่ก็รวบรวมท่าทีได้อย่างรวดเร็ว น้องชาย ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ธันวาจ้องหน้าเขา กลับบ้านเหรอ หรือกลับมาในที่ที่พี่อยากให้ฉันหายไปตลอดกาล บรรยากาศตึงเครียดจนทุกคนในล็อบบี้เงียบกริบ ธันวัฒน์หัวเราะเบาๆ อย่าพูดแรงแบบนั้นสิน้องชาย มันแค่ธุรกิจ ธุรกิจที่ต้องแลกด้วยชีวิตคน เขาโยนเอกสารลงบนโต๊ะ หลักฐานทุกอย่างกระจายเต็มพื้น ภาพการโอนเงินการสื่อสารลับกับคนขับรถและข้อความสั่งงาน ทุกอย่างชัดเจนเกินกว่าจะปฏิเสธ ใบหน้าของธันวัฒน์ซีดลงทันที นี่มันเรื่องโกหก แต่ในจังหวะนั้นประธานบอร์ดบริษัทก้าวออกมาจากลิฟต์อีกคน ไม่หรอกธันวัฒน์ฉันตรวจสอบแล้วทุกอย่างจริง เสียงพึมพำดังขึ้นทั่วอาคาร สายตาทุกคู่หันไปทางพี่ชายของเขา ธันวัฒน์กัดฟันแน่นก่อนจะหันมาจ้องธันวาด้วยความแค้น แก แกทำลายฉัน ไม่ธันวัฒน์ธันวาตอบเสียงเรียบ พี่ทำลายตัวเองต่างหาก ธันวัฒน์ผลักเขาเต็มแรงแต่ร่างของมะลิรีบเข้ามารับไว้ เธอล้มลงกับพื้น เสียงเธอร้องเบาๆ มะลิ ธันวารีบเข้าประคองเธอทันที เลือดสีแดงไหลออกจากแผลที่แขน เขามองภาพนั้นด้วยสายตาโกรธเกรี้ยว พอเถอะพี่ผมจะไม่ยอมให้ใครทำร้ายคนที่ผมรักอีกแล้ว เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยรีบเข้ามา ธันวัฒน์ถูกจับตัวไป ขณะที่ธันวากอดมะลิไว้แน่น ฉันขอโทษ ฉันไม่น่าพาเธอมายุ่งกับเรื่องพวกนี้เลย เธอส่ายหน้าเบาๆ อย่าพูดแบบนั้นค่ะฉันอยู่ตรงนี้เพราะฉันอยากอยู่ น้ำตาไหลอาบแก้มของทั้งคู่ ในความวุ่นวายนั้นมีเพียงอ้อมแขนของพวกเขาที่อบอุ่นและมั่นคงที่สุด หลังจากวันนั้นบริษัทถูกฟื้นฟูใหม่ ชื่อของธันวากลับมาอยู่บนป้ายอีกครั้ง แต่เขาไม่ได้กลับไปใช้ชีวิตหรูหราเหมือนเดิม เขายังคงอยู่กับมะลิในบ้านไม้หลังเดิม และใช้ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความสุข ค่ำวันหนึ่งแสงอาทิตย์สีทองสาดผ่านหน้าต่าง มะลินั่งเย็บผ้าข้างเตาไฟ ธันวาเดินเข้ามากอดจากด้านหลัง รู้ไหม เขากระซิบตอนฉันตาบอดฉันคิดว่าชีวิตฉันจบแล้ว แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าการมองเห็นที่แท้จริงไม่ใช่ด้วยตา แต่ด้วยหัวใจ มะลิหันมายิ้ม เพราะงั้นถึงคุณจะมองไม่เห็นอีกฉันก็จะอยู่ข้างคุณเสมอค่ะ เขายิ้มแล้วก้มลงจูบหน้าผากเธอเบาๆ เธอคือแสงเดียวในชีวิตฉันมะลิ แต่ในขณะที่ทั้งคู่กำลังโอบกอดกัน เสียงโทรศัพท์จากบนโต๊ะดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเบอร์ที่ไม่คุ้นเคย ธันวารับสายด้วยความสงสัย คุณธันวาใช่ไหมครับ ครับใครพูด ผมเป็นนักสืบที่คุณจ้างให้ตามเรื่องอุบัติเหตุวันนั้น เสียงปลายสายหยุดไปชั่วครู่ก่อนพูดต่อด้วยน้ำเสียงนิ่ง เราพบหลักฐานเพิ่มเติมครับว่ามีอีกคนหนึ่งอยู่เบื้องหลังทั้งหมด ธันวาหันมามองมะลิทันที หมายความว่าอย่างไร คนที่ร่วมมือกับพี่ชายของคุณ เป็นผู้หญิงครับ เธออยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด โทรศัพท์หลุดจากมือธันวา หัวใจของเขาเต้นแรงราวจะระเบิด เขาหันไปมองมะลิที่ยิ้มอ่อนโยนให้ แต่ในดวงตาของเธอ แววบางอย่างส่องประกายขึ้นวูบหนึ่งที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน ความเงียบปกคลุมทั่วห้อง และในวินาทีนั้นเอง ธันวาเริ่มรู้สึกว่าความจริง อาจยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ธันวายืนนิ่งอยู่กลางห้องเสียงลมหายใจของเขาแผ่วเบาแต่หนักแน่น หัวใจเต้นแรงจนแทบได้ยินชัดในความเงียบที่ถาโถม คำพูดของนักสืบยังคงดังก้องอยู่ในหัว เธออยู่ใกล้คุณมากกว่าที่คิด เขาหันไปมองมะลิที่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ใบหน้าของเธอยิ้มละไมดวงตาใสสะอาด แต่ตอนนี้ในความรู้สึกของเขามีบางอย่างสั่นไหว บางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ ใครโทรมาค่ะ มะลิถามเสียงเบา ธันวาพยายามควบคุมสีหน้า ไม่มีอะไร แค่เรื่องงานเก่านิดหน่อย เธอพยักหน้ายังคงยิ้มอ่อนเหมือนเดิม แต่ในหางตา เขาเห็นรอยแววของความวิตกบางอย่างวูบผ่านไป หลังจากนั้นทั้งคู่ก็เงียบไปพักใหญ่ ธันวาเดินไปที่ระเบียงมองออกไปยังท้องฟ้าที่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มเข้ม เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นรอบบ้าน ทุกอย่างดูสงบ แต่ภายในใจของเขากลับเต็มไปด้วยความไม่มั่นคง เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดกลับไปหานักสืบทันที พูดให้ชัดเขากล่าวเสียงต่ำ ผู้หญิงที่คุณพูดถึงคือใคร ปลายสายตอบตอนนี้เรายังไม่แน่ใจครับ แต่เราพบหลักฐานบางอย่างในบัญชีธนาคาร มีการโอนเงินจำนวนมากเข้าบัญชีชื่อมะลิขจรศักดิ์เมื่อ6 เดือนก่อน มือของธันวาเย็นเฉียบ เป็นไปไม่ได้ เธออยู่กับฉันตลอดเวลา ผมไม่แน่ใจครับแต่เงินนั้นมาจากบัญชีบริษัทในเครือของพี่ชายคุณแน่นอน เสียงคลื่นลมพัดเข้ามาทำให้ม่านผ้าไหวเบาๆ เขาวางสายช้าๆแล้วหลับตาแน่น ในหัวเขาปั่นป่วนระหว่างความจริงกับความรู้สึก มะลิ หญิงสาวที่เขารักหมดหัวใจ คนที่อยู่เคียงข้างเขาในวันที่มืดมนที่สุด จะเป็นไปได้อย่างไรที่เธอจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ เขาหันกลับไปมองเธออีกครั้ง เธอกำลังจัดโต๊ะอาหารข้าวต้มไก่ร้อนๆลอยกลิ่นหอม เธอหันมายิ้มเมื่อเห็นเขามาทานเถอะข้าววันนี้ฉันใส่เห็ดหอมเยอะเลย เขาพยายามยิ้มตอบ แต่ภายในใจเหมือนถูกบีบรัด ทุกคำพูดทุกการเคลื่อนไหวของเธอ ตอนนี้เขาเริ่มเฝ้าสังเกตอย่างละเอียดโดยไม่รู้ตัว คืนนั้นเขานอนไม่หลับ เสียงลมพัดผ่านหลังคาไม้ดังหวิววิว มะลินอนอยู่ข้างๆแสงจันทร์สาดเข้ามาแตะใบหน้าเธอ สวยสงบและไร้เดียงสาเหมือนคืนแรกที่เขาได้เจอ แต่ในอกของเขากลับหนักอึ้ง เขาอยากเชื่อใจเธอ แต่เงาของความสงสัยเริ่มกัดกินหัวใจ รุ่งเช้าเขาแกล้งทำเป็นออกไปตลาด แต่แท้จริงเขามุ่งตรงไปยังธนาคารในตัวเมือง เอกสารที่นักสืบพูดถึงรอเขาอยู่ที่นั่น เขาเปิดดูด้วยมือสั่น ชื่อบัญชีมะลิขจรศักดิ์และมีลายเซ็นของเธออยู่ตรงมุมขวาล่างจริงๆ ภาพในหัวของเขาแตกเป็นเสี่ยง เขาหลับตาลงมือกำแน่น ภาพหญิงสาวในชุดผ้าฝ้ายเรียบๆที่ยิ้มให้เขาทุกวัน กลายเป็นภาพที่เขาไม่แน่ใจอีกต่อไป คืนนั้นเขากลับมาช้ามะลิรออยู่หน้าบ้านแสงตะเกียงสะท้อนแววตาเธอที่เปียกน้ำตา คุณหายไปไหนทั้งวันฉันเป็นห่วงมาก ธันวาไม่ตอบเขาเดินผ่านเธอเข้าไปข้างใน เกิดอะไรขึ้นหรือคะ เธอถามอีกครั้ง เขาหยุดหันกลับมามองตรงๆ มะลิ เธอมีอะไรอยากบอกฉันไหม เธอชะงัก หมายถึงเรื่องอะไรคะ เรื่องเงินในบัญชีของเธอ 6 เดือนก่อนเธอได้รับเงินจำนวนมากจากบริษัทของพี่ชายฉันทำไม สีหน้าของมะลิซีดลงทันที มือเธอสั่นเธอก้มหน้าหลบสายตา ธันวาเดินเข้าไปใกล้เสียงของเขาสั่นแต่เข้ม ตอบฉันมาเถอะมะลิฉันอยากรู้ความจริง เธอกัดริมฝีปากก่อนจะพูดช้าๆ ค่ะ ฉันได้รับเงินนั้นจริง ทำไม เพราะตอนนั้น ฉันถูกจ้างให้ดูแลคุณ โลกทั้งใบของเขาเหมือนหยุดหมุน ว่าไงนะ ตอนที่คุณประสบอุบัติเหตุพี่ชายของคุณมาหาฉัน เขาบอกว่าอยากให้ฉันช่วยดูแลคุณชั่วคราว เพราะไม่อยากให้คนอื่นรู้ว่าคุณยังมีชีวิตอยู่ เขาจ่ายเงินให้ฉันเพื่อให้ฉันเงียบ เสียงของมะลิสั่น แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเขาวางแผนร้ายกับคุณจริงๆ ฉันแค่คิดว่าเขาห่วงน้องชาย ฉันก็เลยรับเงินนั้นมา ฉันผิด ฉันโง่ น้ำตาเธอไหลพราก แต่ธันวากลับยืนนิ่ง คำพูดของเธอแทงลึกลงในใจเขา ทุกสิ่งที่เขาเชื่อมั่นทุกคำสัญญาทุกสัมผัสอบอุ่น กลายเป็นความไม่แน่ใจในชั่วพริบตา แล้วตอนที่เธอรู้ว่าฉันเป็นใครล่ะ เขาถามเสียงเย็น ทำไมไม่บอกความจริง เพราะตอนนั้น ฉันรักคุณไปแล้ว เธอตอบทั้งน้ำตา ฉันกลัวว่าถ้าคุณรู้คุณจะเกลียดฉัน ธันวาหันหน้าไปอีกทาง แสงไฟในห้องสั่นไหวเหมือนหัวใจของเขา เขาพูดช้าๆ ฉันไม่รู้จะเชื่ออะไรอีกแล้วมะลิ เธอเดินเข้าไปใกล้ คุณไม่ต้องเชื่อคำพูดฉันก็ได้แต่อย่างน้อย ขอให้คุณเชื่อในสิ่งที่หัวใจเรารู้สึก เธอจับมือเขาไว้แน่นแต่เขาดึงออกเบาๆ ความเงียบปกคลุมไปทั่วห้อง ลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างเสียงผ้าสั่นเบาๆคล้ายเสียงสะอื้น ธันวาเดินออกจากบ้านทิ้งเธอไว้ลำพัง คืนนั้นฝนตกหนัก มะลินั่งอยู่ตรงระเบียงน้ำตาไหลไม่หยุด เธอรู้ว่าเขาอาจไม่กลับมาอีก แต่ในใจของเธอยังคงภาวนา ขอให้เขารู้ว่าทุกสิ่งที่เธอทำ มันคือความจริงใจ หลายวันผ่านไปไม่มีข่าวจากธันวา จนกระทั่งวันหนึ่งมีรถหรูมาจอดหน้าบ้าน คนขับลงมายื่นซองเอกสารให้มะลิ คุณธันวาฝากไว้ครับ เธอเปิดดู ข้างในคือเช็คจำนวนมหาศาลและจดหมายสั้นๆเขียนด้วยลายมือของเขา มะลิ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เธอทำให้ฉัน ฉันไม่รู้ว่าอะไรคือความจริงระหว่างเรา แต่ฉันจะไม่มีวันลืมว่าเธอคือคนที่ทำให้ฉันอยากมีชีวิตอยู่ต่อ อย่าเสียเวลาเฝ้ารอใครที่ไม่สมควรเธอสมควรมีชีวิตใหม่ ธันวา มือของเธอสั่น น้ำตาไหลอาบแก้มอีกครั้ง เธอฉีกเช็คทิ้งแล้วกอดจดหมายแนบอกแน่น คุณธันวา ฉันไม่ต้องการเงินของคุณเลยฉันแค่อยากได้คุณกลับมา จากนั้นหลายเดือนเธอใช้ชีวิตเงียบๆอยู่คนเดียว เธอกลับไปทำงานในไร่ปลูกมะลิขายดอกไม้ในตลาด แต่ทุกครั้งที่ลมพัดกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกมะลิ จะเตือนให้เธอคิดถึงเขา จนวันหนึ่งขณะที่เธอกำลังเก็บดอกมะลิใส่ตะกร้า เงาของใครบางคนทอดยาวลงบนพื้นข้างหน้า เธอเงยหน้าขึ้น ชายคนหนึ่งในเสื้อเชิ้ตสีขาวยืนอยู่ตรงนั้น แสงอาทิตย์ยามเย็นส่องใบหน้าเขาอย่างชัดเจน ธันวาเธอกระซิบ เขายิ้มอ่อนฉันกลับมาแล้วมะลิ น้ำตาเธอร่วงทันที ทำไมถึงกลับมา เพราะฉันรู้ความจริงแล้วเขาพูด นักสืบของฉันเจอหลักฐานเพิ่ม พี่ชายฉันต่างหากที่ใช้ชื่อเธอเปิดบัญชีปลอมเพื่อโยนความผิดให้เธอ มะลิอ้าปากค้างน้ำตาไหลไม่หยุด ธันวาก้าวเข้ามาใกล้ ฉันขอโทษที่ไม่เชื่อใจเธอ ไม่ค่ะฉันต่างหากที่ผิดที่ไม่กล้าพูดตั้งแต่แรก เขายื่นมือมากอดเธอแน่น คราวนี้ฉันจะไม่หนีจากเธออีก และฉันจะไม่ปล่อยมือคุณอีกเหมือนกัน เสียงลมพัดผ่านทุ่งมะลิกลิ่นหอมอบอวลทั่วบริเวณ เธอกับเขายืนโอบกันอยู่ท่ามกลางแสงอาทิตย์สีทองที่กำลังจะลับขอบฟ้า แต่ในเงามืดหลังแนวไม้ไผ่ เงาร่างหนึ่งยืนมองเงียบๆ มือถือในมือส่องแสงหน้าจอขึ้น ข้อความบนจอนั้นเขียนว่า เป้าหมายกลับมาแล้ว จะให้ลงมือเมื่อไหร่ ชายคนนั้นพิมพ์ตอบกลับด้วยรอยยิ้มบาง คืนนี้ เสียงลมที่เคยแผ่วเบาเริ่มแรงขึ้นอีกครั้ง ขณะที่ความรักของทั้งคู่เพิ่งกลับมามีชีวิต แต่เงาแห่งอันตรายกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน ค่ำคืนนั้น ท้องฟ้าปกคลุมด้วยหมู่ดาวนับพัน สายลมพัดกลิ่นดอกมะลิหอมละมุนทั่วท้องทุ่ง มะลิกับธันวายืนอยู่ข้างกันหน้าบ้านไม้ที่เป็นเหมือนจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง หลังจากความวุ่นวายผ่านไปไม่กี่วัน ตำรวจก็สามารถจับพี่ชายของธันวาได้ ทุกอย่างถูกเปิดเผยอย่างกระจ่าง เงินที่ถูกโอนเข้าสู่บัญชีของมะลิ เป็นแผนการใส่ร้ายเพื่อชิงบริษัท ส่วนคนที่ยืนแอบอยู่ในเงามืดวันนั้น ก็ถูกจับพร้อมพยานหลักฐานครบถ้วน เมื่อความจริงถูกเปิดเผย ธันวาเหมือนยกภูเขาออกจากอก เขาเดินไปหามะลิที่กำลังยืนรดน้ำต้นไม้หน้าบ้าน เสียงน้ำกระทบใบมะลิดังเบาๆ มะลิ เธอเงยหน้าขึ้นยิ้มอย่างอบอุ่น คุณกลับมาเร็วจังค่ะ เขายื่นมือออกไป ฉันกลับมาพร้อมคำถามหนึ่ง เธอหัวเราะเบาๆ คำถามอีกแล้วเหรอค่ะ ใช่ คำถามสุดท้ายในชีวิตฉัน เขาคุกเข่าลงตรงหน้า แสงอาทิตย์อาบร่างเขาไว้ด้วยสีทอง มะลิ เธอจะยอมแต่งงานกับชายตาบอดคนนี้อีกครั้งไหม มะลิชะงักดวงตาเธอเริ่มมีน้ำใสๆเอ่อขึ้น เธอหัวเราะทั้งน้ำตา คุณยังจำได้เหรอคะว่าฉันเคยพูดว่า ถ้าแต่งงานกันอีกครั้งฉันอยากให้คุณมองเห็นฉันด้วยหัวใจ ธันวาจับมือเธอแน่นฉันเห็นแล้ว เห็นเธอชัดเจนกว่าใครในชีวิต เสียงหัวใจสองดวงเต้นสอดประสาน เธอตอบตกลงด้วยรอยยิ้มที่งดงามที่สุดในชีวิต แสงสุดท้ายของวันสาดผ่านกลีบดอกมะลิสีขาวที่ลอยอยู่ในอากาศ1 เดือนต่อมา เสียงระฆังวิวังดังขึ้นที่โบสถ์เล็กๆกลางหุบเขา มะลิอยู่ในชุดเจ้าสาวเรียบง่ายดอกมะลิแซมอยู่ในเส้นผม ส่วนธันวาในชุดสูทสีขาวสะอาดยืนรอเธออยู่หน้าแท่นพิธี เมื่อทั้งคู่สบตากัน ไม่มีคำพูดใดจำเป็นอีกต่อไป เพราะหัวใจของพวกเขาพูดแทนทุกอย่าง ฉันเคยหลงทางในความมืด ธันวากล่าวเบาๆระหว่างพิธี แต่เธอคือแสงเดียวที่ทำให้ฉันกลับมามองเห็นชีวิตอีกครั้ง น้ำตาของมะลิไหลอย่างไม่อายใคร เธอกุมมือเขาแน่นและฉันจะเป็นแสงนั้นตลอดไป เสียงปรบมือดังขึ้นทั่วโบสถ์ ดอกมะลิถูกโปรยจากมือของเด็กๆที่ยิ้มอย่างสดใส หลายปีต่อมา บริษัทของธันวากลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิม แต่ทุกครั้งที่เขาพูดถึงความสำเร็จ เขาจะยิ้มและบอกว่าทั้งหมดเริ่มจากหญิงสาวธรรมดาคนหนึ่ง ที่สอนให้ฉันรู้จักคำว่ารักแท้ ในบ้านไม้กลางทุ่งมะลิ มะลิและธันวาใช้ชีวิตเรียบง่าย ทุกเช้าเธอจะเก็บดอกมะลิ ทุกเย็นเขาจะรดน้ำต้นไม้กับเธอ และในยามค่ำ เมื่อเสียงลมหายใจของเธอแผ่วเบาอยู่ข้างกาย เขาจะกระซิบทุกคืน ขอบคุณ ที่มองเห็นฉันก่อนที่ฉันจะมองเห็นเธอ กลิ่นดอกมะลิยังหอมไม่รู้จบ และความรักของพวกเขา ก็เช่นกัน ช่อดอกไม้